สวัสดีครับพบกับผมนะครับนาต้อครับผมอยู่กับ Yaris Hatchback ปี สองพันยี่สิบสาม ครับที่ว่าฉลามหัวค้อนเนี่ยแหละนะครับเราจะมาลองขับกันดูครับว่าเครื่องยนต์เขาเกียร์เขาช่วงล่างเขาแพลตฟอร์มเขามีอะไรแตกต่างจากเดิมบ้างครับและน่าใช้ไหมเพื่อเป็นการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆนะครับ ไปผมพาไปลองดูเป็นไงไป อย่างแรกนะครับมาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับนี่บอกเรื่องของความเร็ววัดรอบครับ แล้วก็ข้อมูลข้อมูลเฉลี่ยการขับน้ำมันเติมเท่าไหร่นะครับ save ประหยัดน้ำมันเป็นขนาดไหนนะครับเตือนออกนอกเลนมีหน้าจอให้ปรับเรื่องของ วันที่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนี้นี่อย่างแรกที่ชอบเลยจับจับกระชับมาก กระชับมือมากๆแล้วก็นี่ขนาด เครื่องเล่นนะครับขนาดเก้านิ้วนะครับ มีในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้าให้แต่ไม่มีบันทึกหลังให้นะแปลกเหมือนกันนะครับในส่วนของตัว Air Auto นี่ อยู่ในเกียร์ N เกียร์ D โหมด Sport S แล้วก็ Engine Brake นะครับเบรกมือธรรมดา แต่เราไม่สนใจพวกนี้นะครับวันนี้จะลองขับดูแต่ว่าให้ดูก่อนว่านี่มี Blind Spot Monitor ให้นะครับ วี เอส ซี เปิดปิดได้นะครับเตือนก่อนชนเปิดปิดได้นะครับ Start Stop ติดจอดติดไฟแดงดับให้นะครับเตือนออกเลยมีให้นะครับ Start Push Start นะครับแล้วก็ Lane Departure Alert มุมมองประมาณนี้ครับถ้าเราอยู่ข้างในรถ เดี๋ยวเราไปลองดูว่าเป็นยังไงไป จากสั้นๆนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อใครตัดสินใจอยู่แล้วก็เปรียบเทียบกันอยู่ระหว่าง New Yaris Ativ กับตัวห้าประตูนี้ อันไหนดีกว่ากัน เราก็อยากจะรู้ครับเรื่องของช่วงล่างนะครับเครื่องยนต์นะครับหรือเกียร์เนี่ยมีมันมีความแม่นยำหรือว่า ความต่างจากเดิมไหมนะครับ แล้วช่วงนี้ก็รถน้อยๆ อย่าปรับแอร์ขึ้นมาหน่อยเริ่มร้อนแล้ว รถน้อยก็ยังพอจะทดลองขับได้นะครับ มุมมองโอเคนะครับไม่อึดอัดเลยด้วยตัวรถที่เขาเป็นในส่วนของรถแฮชแบ็กหลังคาสูงนะครับ ทำให้รู้สึกว่ามุมมองกว้าง นะครับแต่แต่ก็ไม่มีกระจกเอ้ยมีมีกระจกแต่ไม่มีไฟ นะครับ ออกแบบด้านหน้าใหม่นะครับ สนามหัวค้อน hammerhead แล้วก็ด้านหลังใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์เดิมเครื่องยนต์เดิมเขาก็แจ้งมาว่ามันดีอยู่แล้วก็เลยไม่เปลี่ยนอลองดู ว่าดีแล้วจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองกดดู ถนนว่างๆเดี๋ยวโล่งๆก่อน อ้าวไป ไปลึกไปเลยหนึ่งนับหนึ่งหนึ่งนับสองหนึ่งนับสามหนึ่งนับสี่หนึ่งนับห้าหนึ่งนับหกหนึ่งนับเจ็ด หนึ่งนับแปดหนึ่งนับเก้าหนึ่งนับสิบ หนึ่งร้อย สิบวิขึ้นร้อยอยู่นะ มาไวอยู่นะ แต่ก็มีเสียงเค้นเค้นเครื่องยนต์นิดนึง แต่ผมมองว่ามันเรื่องปกติเพราะว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ไม่ใช่ว่า หนึ่งจุดแปด หรือ สองพัน มันก็เรื่องปกติของตัวรถของ รถ city car เขาเขาเขาออกแบบมาให้หรอกเน้นขับง่าย จอดคล่องเลี้ยวสะดวก เคมงเลี้ยวไว้ที่ ห้าจุดหนึ่ง เขาพูดง่ายๆประมาณเลนหนึ่งก็เลี้ยวได้แล้วอะแล้วก็พวงมาลัยค่อนข้างที่เบาครับแม่น แต่เขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอฟ เขาบอกว่าปรับตามแรงหรือปรับตามความเร็ว น้ำหนักตามความเร็ว เกียร์เป็นซูเปอร์เกียร์ ซี วี ที ไอ เครื่องยนต์เป็น Duo วี วี ที ไอ อี นะครับ เครื่องยนต์เป็น สาม เอ็น อาร์ แล้วครับ เก้าสิบสอง แรงม้าที่ หกพัน รอบ แล้วก็แรงบิด เหนือ หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตร ต่อ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที เกียร์เดิมเครื่องเดิม ช่วงล่างเดิม ด้านหน้าเป็นแม็กฟอร์สนตัดพร้อมเหล็กกันโคลงครับ ด้านหลังเป็น torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลง ยางนะครับเป็นสี two-tone นะครับ ขอบ สิบห้า หนึ่งแปดห้า หกศูนย์ สิบห้า ยางรถเก๋งทั่วไป แสดงว่ายางออกแบบมาให้มีความแข็งแรงมากขึ้นก็ลองดู กดดูนะ หนึ่งน้ำหนึ่งไป ขึ้นเร็วมากนะ ขึ้นเร็วดีจริง เนี่ยความเร็วร้อยแล้ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ รอบอยู่ที่ห้าพัน ห้าพันห้าร้อยรอบ ตัดสูงจริงนะ กดมิดไปเลย หกพันสี่ร้อยสี่สิบ หกพัน รอบ ยก อา อาการเสียงเค้นมีเรื่องปกติครับ แล้วเพราะว่าเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์เล็ก นะครับ แต่รอบขึ้นมาดีไหม รอบขึ้นมาดีครับ ร้อยยี่สิบ เดี๋ยวขึ้นคอสะพาน โอ้ กระชับ ปรับทำมาดีมาก ถือว่าดีเลย กระชับเลย เดี๋ยวรอลง รอ รอลงคอสะพาน ปึ้ง แหม ไม่มีเสียงอะไรเลย ดีครับ มุมมองดี กว้าง โปร่ง ดีกว่า New a t i v ถ้าเกิดคนชอบบอกว่าโปร่งโปร่งโร่งๆ แต่ก็อาจจะเสียสมดุลในส่วนของจุดศูนย์ถ่วงที่ว่าขณะโยนหรือแรงปะทะจากลม ต้องมีแน่ๆ เพราะตัวรถเขาสูง ตัวสูงกว่า หัวสูงกว่า ช่วงล่าง อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ สำหรับผมนะ ผมชอบ เกียร์ ปรับจูนอัตราเร่งขึ้นมาดีครับ ตอบสนองไว เค้นเหมือนเดิม มีเสียงเค้นแน่นอน ถ้ากดลึกนะครับ แต่มาไวกว่า นะครับ แล้วก็ในส่วนของเตือนออกนอกเลนมีให้ นะครับ Duo วี ที ไอ อี สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับ ได้มาตรฐาน Euro ไฟว์ แล้วนะครับ เคลมการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตร แล้วก็แจ้งว่าบรรจุถังน้ำมันได้ สี่สิบสอง ลิตร ก็จุภายในยาว แล้วก็ถังน้ำมันชนิดน้ำมันเนี่ย ต่ำสุดได้ อี ยี่สิบ ก็เป็นหลายทางเลือกให้กับเพื่อนๆครับ มุมมองกว้าง ขับดี กระชับ กระชับมือเลย ส่วนใหญ่ก็ปกติเราก็ขับประมาณนี้ ร้อย ร้อยสิบ น่าจะไม่ถึงซะด้วยซ้ำ เพราะปกติเราขับอยู่ในเมืองก็อยู่ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ ลองเตะไปดูหน่อย อ่า เบรกแม่น แม่นจริง เออแต่กี้สังเกตได้ขับพอขับความเร็วเสร็จปุ๊บพอไรมันมันหน่วงหน่วงน้ำหนักให้ด้วยนะ มันเป็น พวงมาลัยไฟฟ้า ไฟฟ้าแบบว่าขับเร็วก็จะหน่วงน้ำหนักให้เรา หลักๆที่ชอบครับ ไอ้แบ็กเจ็ดลูกยังคงเจ็ดอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เขาแจ้งว่าในส่วนของกระจกบำรุงหน้าเป็น acoustic glass แต่ผมไม่มั่นใจว่า ไม่มันไม่เห็นมีโลโก้ เดี๋ยวเราหาข้อมูลเพิ่มเติมให้อีกทีนะ แต่ว่าก็มีเสียงเข้าอยู่ และยิ่งคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มโล่งแน่ๆ แต่ล้อหน่อยๆ เสียงล้อเสียงยางขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ รู้สึกได้ ยางก็เป็นในส่วนของ หนึ่งแปดห้า หกศูนย์ สิบห้า ครับ ขอบ สิบห้า ครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยสี two-tone นี่ตัวรองท็อป ตัวรองท็อปตัว PREMIUM นะครับที่เราลองอยู่นะครับ ตัวกลางๆ ไฟกระจกมองข้างตัดแสงออโต้มีให้นะครับ กล้องบันทึกหน้ามีให้แต่หน้านะครับ แต่มี สามร้อยหกสิบองศาให้แล้ว panorama view เดินออกนอกเลนมี เอาปลอดภัยสูงครับ ป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส อี บี ดี กระจายแรงเบรกนะครับ เสริมแรงเบรกด้วย บี เอ มีให้ วี เอส ซี ป้องกันการลื่นไถลมีให้ ที อาร์ ซี ป้องกันการออกตัวผิดวิธีมีให้นะครับ Start Stop ติดดับขณะติดไฟแดงมีให้ พี ซี เอส เตือนก่อนการชนมีให้ Lane Departure Alert เตือนออกนอกเลนมีให้ ผมว่าคุ้มแล้วนะ ในรถ อี โอ Car ได้ขนาดนี้ คุ้มโคตรคุ้ม บางคนที่ดูรถมือสองอยู่ สามถึงสี่แสน ถ้าเทียบเปรียบเทียบกับดอกเบี้ย ผมมองว่าความต่างมันเหลือไม่เยอะ แทบจะไม่แตกต่างกัน ดังนั้นอาจจะกัดฟันแล้วเอามือหนึ่งไปเลยดีกว่า ได้ป้ายแดงเนียนๆเลย ประกันชั้นหนึ่งก็แถมให้อยู่แล้วนะครับ ค่าแรงในการเช็คระยะนะฟรีให้อยู่แล้ว น้ำมันเครื่องก็แกลลอนหนึ่งประมาณพันสองหรือ หนึ่งพันสามร้อย บาท รวมกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่มีค่าแรงผมว่าน่าจะจบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหมื่นหมื่นกิโลเมตรแรกเนี่ย ทุกๆหมื่นกิโลเมตรผมมองว่าไม่น่าจะเกินห้าพันห้าหรือพันหก พูดง่ายๆคือใช้ไปยาว แม่บ้านขับรถใหม่ๆนักศึกษาจบใหม่จะได้รถกระชับ เออ เหมาะ อ้าวหนึ่งร้อยกดหน่อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ มีเสียงเค้นขึ้นมาหน่อย รอบสูงขึ้นมาห้าถึงหกพัน ลากยาวไปเลย ร้อยสาม ร้อยสี่ ยก ระหว่าง ความเร็วหนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ ร้อยสามเนี่ย พอกดขึ้นมาแล้วขึ้นช้า ขึ้นช้าแล้ว แต่ก็ไม่ผิดครับ รถอีโอคาร์ สเปคเขาน่าจะ stick มาวันนี้ ไม่ได้มาหวือหวา โจทย์เขาไม่ได้ตอบมาเป็นแบบหมวดสปอร์ต แต่ขับสนุกขับสนุกจริง และอีกอย่างเอาเป็นรถแฮชแบ็กรถอเนกประสงค์ฝาท้ายเปิดได้พับเบาะได้ จะสี่สิบ หกสิบได้หมด หรือพับทั้งแผงยังได้ อ่าเรามาดูซิว่าที่เขาเคลมในส่วนของวงเลี้ยวแคบอ่ะ ห้าจุดหนึ่ง อ่ะ ห้าจุดหนึ่ง มันแทบว่าแค่สองเลนนะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันไปได้ไหม ยกเลี้ยวหน่อย แตะเบรกครับ ชอบเบรกเบรกแม่น มีความรู้สึกว่าแม่น ไม่ลึกเกิน ไม่ลื่นเกินอ้าวดู เลนเดียวไหวไหม ได้อยู่ เลนเดียวจริงป่ะ เลนเดียวจริงๆถ้าเลี้ยวไปนี่ติดฟุตบาทเลย เดี๋ยวลองลองกดดูสุดร้อยอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะไป สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ร้อยนะครับสิบวิร้อยกดลึกไปเลยขึ้นเร็วอยู่ครับ พูดถึงในส่วนของตัวอัตราเร่งตั้งแต่ศูนย์แล้วขึ้นมาเนี่ยขึ้นเร็วแต่จะเริ่มช้าก็คือร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสามเนี่ยเริ่มช้า แล้วก็เสียงลมอ่ะก็มีปะทะเข้าแต่อยู่ในเกณฑ์รับได้ ร้อยสี่ไป หกพันรอบไป ร้อยห้าไป นะครับหกพันรอบอยู่นะครับ อ้าวยก นะครับ เพื่อความปลอดภัย ก็จริงๆไปได้อยู่นะครับแต่ก็ เน้นความปลอดภัยเป็นหลักดีกว่าอยากให้เพื่อนๆลองดูว่าประมาณไหน ตอนไปได้ขนาดไหนก็ทุกคนที่ขึ้นมาส่วนใหญ่ก็จะถามว่า มันไป ทางไกลได้เหรอคนขึ้นเขาได้เหรอไปต่างจังหวัดได้เหรอเครื่องยนต์ไหวเหรอผมตอบเลยว่าไหวครับผมบอกตรงผมใช้ยาริสตัวแรกๆมาใช้มาเจ็ดปีแล้วครับ ขับสบายๆไม่ต้องพักครับร้อยยี่ร้อยสามขึ้นเขา เชียงใหม่เชียงรายไปมาหมดแล้ว ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับในส่วนของ อี ยี่สิบ เติมไปเลย เขายิ่งเขาเคลมให้ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรแล้วเนี่ย สบายๆแต่ผมมองว่าผมใช้ส่วนตัวจริงๆน่าจะได้ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด อาจจะเป็นที่คนแบบขึ้นอยู่กับบุคลิกการขับของแต่ละคนด้วยนะครับว่าเท้าหนักไหมขับในเมืองไหม ยิ่งพวกนักศึกษาจบใหม่หรือพวกคนที่ว่าหาหารถใหม่หรือเป็นรถรถคันแรกของเราเนี่ยผมว่าประหยัดแน่แน่แน่ๆแต่ถ้าคุณแบบออกเคยขับรถกระบะใหญ่ๆมาแล้วก็เน้นแซงเน้นแซงก็ไว้เรื่องนึงอ่ะแต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นในส่วนของตัว Yaris ตัว ตัวสปอร์ตตัวนั้นน่ะน่าน่าจะตอบโจทย์ของกลุ่มวัยรุ่นที่จะไปแต่ง เพราะว่าตัวโมเดลรถเนี่ย ผมมองว่าด้านหน้ามันพอมามาได้และยิ่งมีชุดแต่งของ Toyota สามตัวออกมาแล้วเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวได้เห็นกันนะให้เพื่อนๆแต่งมาโชว์กันดู น่าจะไปสวยอยู่ครับตัวนี้ เพราะว่าหน้าตาเขาไม่ได้ไม่ได้คิ้วดีคิ้วเหล่เลยนะงวดนี้เก้าปีที่ผ่านมาไม่รู้จะเป็นช็อตสุดท้ายหรือเปล่าที่จะแบบเปลี่ยนข่าวมาในในว่าจะไปไฮบริดไหมนะครับไปไฮในในว่าจะเป็นไฟฟ้าไหม เก้าปีแล้วนะเครื่องเดิมเกียร์เดิมแพลตฟอร์มเดิมนะครับ ไม่ได้เอาแพลตฟอร์ม ดี เอ็น จี เอ ของ Toyota a t มา ก็ว่ากันไปนานาจิตตั้ง ดีครับรวมโดยรวมดีเลย นิ่งๆเลยถ้าเราขับต่างจังหวัดเนี่ยร้อยยี่สิบนะนิ่งๆเลย ร้อยยี่สิบนี่ครับวัดรอบอยู่ที่ สองพันสามร้อย รอบ ผมถือว่าไม่เยอะนะเพราะเราที่สตาร์ทรถเนี่ยมันก็อยู่ที่ แปดพัน หรือเก้าเอ้ยแปดร้อยหรือเก้าร้อยรอบแล้ว ขึ้นคอสะพานลงคอสะพานแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย การเตือนของตัวรถนิดหน่อยมันเรื่องปกติครับ เพราะว่าเราต้องมารองรับกับน้ำหนักที่ใช้งานจริงบางทีเรานั่งกันห้าคนสัมภาระด้านหลังอีกถ้าเราเซตตัวช่วงล่างนิ่มไปรถมันก็จะย้วยในเวลาที่เราใช้งานหนักๆดังนั้นเรื่องของช่วงล่างผมมองว่าเซตคันนี้กำลังดี ไม่นิ่มไปไม่แข็งไป แต่ก็ยังได้ แอร์แบ็ก เจ็ดลูกไม่เหมือนตัว เอ ที ได้แค่หกลูกอันนั้นเป็นโครงสร้างของแพลตฟอร์ม ดี เอ็น จี เอ เนาะของไดฮัตสุวิศวกรคนละคนกันหรือเปล่า ก็ว่ากันไปได้แต่คนชอบครับแต่ว่าในส่วนของตัว เอ ที ก็หัวเขาจะติดหน่อยเพราะว่ารถ ตัวรถเขาจะหนีจุดศูนย์ถ่วงลงมันรถต่ำลงมานิดนึงอันนี้ก็รถสูงหน่อยแต่ได้ความโปร่งโล่งสบาย แต่ถ้าเกิดเลี้ยวเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนอะไรอย่างนี้หรือเข้าโค้งก็จะมีอาการโยนอย่างเห็นได้ชัด ดี ชอบส่วนตัวชอบขับดี ขับดีเลยแหละ ขับจริงๆก็เนี่ยร้อยร้อยหนึ่งร้อยสิบเก้าสิบร้อยผมมองว่ามันน่าจะอยู่แค่นี้ น่าอยู่แค่นี้เปลี่ยนเลนเนิบเนิบเอื่อย เปลี่ยนเลน นี่มุมมองคนขับก็ประมาณนี้ สบายสบาย โปร่งนะโล่งนะเพื่อนๆดู เนี่ยมุมมองคนขับ โปร่งโล่งเลย นี่ งี้เลยครับ เสียงลมเข้าเหมือนเดิมครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงสี่สิบสองลิตร เคลมประหยัดน้ำมันได้ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตร แล้วก็ได้มาตรฐานยูโรไฟว์ด้วยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็เปลี่ยนปรับจูนให้ตอบสนองอัตราเร่งดีขึ้นก็ดีขึ้นนะแต่ถามว่ามีเค้นไหมมีเค้นเหมือนเดิมช่วงล่างเซ็ตมาดีดีครับดีเลยแหละช่วงล่างดีเลยแหละ ด้วยด้วยด้วยของตัว Eco Car แล้วได้เซ็ตได้ขนาดนี้ถือว่าดีดีเลยนะครับเสียงรบกวนเข้าไหมนิดหน่อยครับรับได้ความปลอดภัยสูงชอบครับกับราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสน กว่าไปถึง หกแสน กว่าคุ้มผมมองว่าไงก็คุ้ม เทคโนโลยีต่ำไปไหมผมมองว่าไม่ต่ำแต่ขาดอะไรไหมขาดนิดหน่อยถ้าบางคนเขาชอบเบรกเบรกมือไฟฟ้าบางคนเขาชอบอ่า wireless charger ทำไมไม่มี wireless charger อย่างคนที่ชอบว่าไฟห้องโดยสารทำไมไม่เป็น แอล อี ดี อ่าเงี้ยโอเคก็เติมได้ให้เขาก็เติมได้ไปแล้วหลักๆก็คือ กล้องบันทึกหน้าเนี่ยทำมาดีมากเลยเป็นแบบ Wi-Fi ด้วยทำไมไม่ทำแถมเป็นกล้องมองบันทึกหน้าแล้วก็กล้องบันทึกหลังติดกันด้วยผมก็ไม่รู้นะครับอีกนิดเดียวเองเกือบดีแล้วอ่ะ ก็น่าจะให้มาไปเลยถ้าเป็นตัวท็อปว่าให้ครบไปเลยอย่างเงี้ยแจ๋ว แต่เราก็เข้าใจครับในส่วนของการออกแบบ มีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างบางคนอาจจะชอบลูกทุ่งก็ได้ <laughs> ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ครับ ชอบสไตล์นี้ครับแล้วก็อีกอย่างคือเนี่ย บล็อกเนี่ยทำไมไม่มีที่วางแก้ว ถ้าใส่ที่วางแก้วมาให้หน่อยแจ๋วเลย นี่ ที่วางแก้วอ่ะเดี๋ยวยูเทิร์น อุ้ยทำไม เขาน่าจะหลงทางไม่เป็นไรครับไม่ว่ากัน ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ องค์เลี้ยวโยนไม้โอ้แจ๋ว นิ่งๆเลยนะ เข้าโค้งเนี่ยสบายๆ ไม่บิดไม่เอียงอะไรมากแต่หัว มีเขาเรียกการโยนนิดหน่อยเรื่องปกติครับรถรถรถหัวสูงให้รถหัวสูงซะด้วย ตัวรถเขาสูงนะครับแล้วก็หลังคาเขาสูงการโยนการเหวี่ยงหนีจุดศูนย์ถ่วงเป็นเรื่องปกติ และมันจะมาพร้อมกับเสียงเข้าห้องโดยสาร แต่เขาพยายามเซตให้ดีขึ้นนะผมมองว่ามันก็อืม อยู่ในเกณฑ์รับได้ครับ สำหรับตัวผมก็แนะนำประมาณนี้ท่านใดสนใจ อยากจะลองสัมผัสด้วยตัวเองก็เชิญครับโชว์รูมใกล้บ้านท่าน นี่ ต้องขอบคุณกับ Toyota Vision ด้วยนะครับที่ให้รถให้เราได้มารีวิว เพื่อเพิ่มการตัดสินใจกับเพื่อนๆนะครับเผื่อสนใจรถตัวนี้พอดีแล้วก็ไทยที่อยู่ระยองก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Vision ยินดีดูแลครับนี่กล้องนี่มา ง่ายปะล่ะ เลี้ยวง่ายโคตร เนี่ย ทำดีนะ นี่เป็นไง ทำนี่กล้อง โอเคได้ลองสัมผัสกันแล้วนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับกับ New Toyota Yaris Hatchback ปี สองพันยี่สิบสาม ของเรา และ ถ้าพูดถูกหรือผิดประการใดก็ขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย